เมื่อกลุ่มเด็กเนิร์ดที่ไม่มีพิษมีภัย3คนถูกแก๊งอันธพาลนิวยอร์กสังหารอย่างเลือดเย็นนักบวชชาวเฮติในท้องถิ่นจึงใช้มนต์ดำวูดูย่อขนาดศีรษะของผู้เสียชีวิตให้เล็กลงเพื่อให้กลับไปชำระหนี้แค้นแก่พวกคนชั่วอย่างสาสมวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Shrunken Heads เป็นหนังปี 1994 เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นคือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องคอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลีรายการทีวีโชว์สารคดีอนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนวรองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หายมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดและพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือนหากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่ทอมมี่และบิลคู่หูวัยรุ่นชาวนิวยอร์กที่กำลังพากันไปยังร้านหนังสือของมิสเตอร์สุมาตราเพื่อซื้อการ์ตูนออกใหม่ระหว่างทางทั้งคู่ได้เจอเข้ากับหนุ่มผิวดำนามว่าเฟรดดี้ที่กำลังถูกรังแกจากแก๊งอันธพาลในท้องถิ่นซึ่งเข้ามารีดไถ่ค่าคุ้มครองนำทีมโดยหัวโจก3คนที่ประกอบไปด้วยวินนี่บูเกอร์และโพโดสกีแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกพวกมันรุมยำจนเละก็ได้ถูกห้ามปรามจากคนส่งของที่อยู่บริเวณนั้นทำให้แก๊งอันธพาลทั้งหมดต้องถอยร่นไปจากนั้นเฟรดดี้ก็แนะนำตัวและบอกว่าตนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่แถวถนนหมายเลข35ทอมมี่และบิลจึงได้บอกว่าตนเป็นเพื่อนซี้กันและถือโอกาสรับเฟรดดี้เข้ากลุ่มด้วยอีกคนก่อนพากันไปยังร้านของมิสเตอร์สุมาตราเพื่อเลือกซื้อหนังสือซุปเปอร์ฮีโร่ที่ออกใหม่สัปดาห์นี้และนอกเหนือจากที่ทั้งสามจะได้หนังสือกลับไปแล้วสุมาตรายังแถมขนมที่คล้ายกับลูกเกาลัดให้ด้วยโดยบอกว่ามันคือพืชที่มีรากคล้ายมันฝรั่งซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศของเขาเหล่าเด็กๆจึงกล่าวขอบคุณในความใจดี ต่อมาขณะทั้งสามนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างถนนก็ได้พูดคุยถึงซุปเปอร์ฮีโร่ที่พวกตนต่างชื่นชอบแต่แล้วแก๊งอันธพาลเดิมก็ได้ผ่านมาเจอพอดีและยังตามราวีไม่เลิกโดยวินนี่แย่งหนังสือจากมือของบิลและบอกว่าพวกแกโตตัวเท่าควายแล้วยังชอบอ่านอะไรที่เหมือนกับเด็กตัวน้อยๆอยู่ได้ซึ่งแน่นอนว่าทอมมี่และบิลที่ไม่ยอมถูกรังแกอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้พยายามลุกขึ้นสู้ รวมไปถึงเชลลี่แฟนสาวของวินนี่ก็รู้สึกไม่ชอบใจในการกระทำของแฟนหนุ่มเช่นกันจึงได้ขอให้คืนหนังสือพวกเขาไปแต่ทว่ากลับยิ่งทำให้อีกฝ่ายหัวร้อนมากกว่าเดิมเวลาเดียวกันมิสเตอร์สุมาตราที่เห็นลูกค้าประจำของตนกำลังถูกรังแกจึงตวาดใส่และไล่ให้ทั้งหมดหยุดการกระทำที่เสื่อมทรามลงเดี๋ยวนี้แม้ว่าวินนี่จะไม่มีท่าทีหวาดกลัวเลยสักนิดแต่กลับกันบูเกอร์บอกว่าเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชายที่มาจากประเทศในแถบแคริบเบียนเพราะคนแถวนั้นมีประวัติที่ทำให้ฉันขนหัวลุกซึ่งท้ายที่สุดก็เป็นอีกครั้งที่กลุ่มของทอมมี่รอดพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหงไปได้โดยทั้งหมดได้เข้าไปขอคำปรึกษาจากสุมาตราเนื่องจากรู้มาว่าเขาคือผู้มีประสบการณ์ด้านการบังคับใช้กฎหมายในเฮติมาก่อนจึงได้เอ่ยถามไปว่าหากเป็นคุณจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงอีกฝ่ายเลยบอกว่าหากเป็นตนก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพวกมันเก็บไว้แล้วส่งหลักฐานเหล่านั้นไปให้หน่วยงานปราบปรามได้เล่นงานพวกมันคืนแต่บางครั้งศาลเตี้ยก็จำเป็นต่อคนพวกนี้เช่นกัน เช้าของอีกวันเชลลี่ได้ย้อนกลับมาหาทอมมี่เพื่อกล่าวขอโทษกับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของแฟนหนุ่มอีกฝ่ายก็เลยพูดเตือนสติว่าเธอไม่ควรอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วในใจลึกๆของเด็กชายเขาแอบชอบเชลลี่มาตั้งแต่ก่อนคบกับวินนี่เสียอีกและคอยเฝ้าดูเธอด้วยความเป็นห่วงเสมอมาจากนั้นขณะที่เชลลี่เดินกลับบ้านวินนี่ก็มาตามง้อเธอและขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานแต่อีกฝ่ายที่เอื่อมระอาแฟนหนุ่มเต็มทนก็ได้เดินหนีไปจนทำมาวินนี่คิดไปเองว่าแฟนสาวของตนอาจมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอยู่กับทอมมี่ก็เป็นได้และเมื่อสุมาตราเห็นว่าแก๊งอันธพาลยังคงระรานผู้อื่นไม่เลิกจึงได้นำผงขาวโมโจที่สกัดจากรากไม้ลงอาคมของวูดูปัดเป่าใส่รถของวินนี่จนเสียการควบคุมและพุ่งไปชนเข้ากับกองขยะทำเอาทั้งสามถึงกับงุนงงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ในช่วงกลางดึกแก๊งเด็กเนิร์ดวางแผนที่จะต่อกรกับพวกของวินนี่เนื่องจากหากไม่ยืนหยัดสู้ก็อาจต้องเป็นฝ่ายถูกกลั่นแกล้งไปตลอดชีวิตด้วยการรวบรวมประวัติอาชญากรรมของแก๊งไวท์สเนกที่วินนี่และผองเพื่อนอยู่ในสังกัดให้ได้มากที่สุดส่งผลในคืนนั้นขนาดบิลและเฟดดี้แยกย้ายกลับบ้านทอมมี่ก็เพ้อฝันไปว่าตัวเองคือผู้ผดุงความยุติธรรมเฉกเช่นเดียวกับซุปเปอร์แมนเวลาเดียวกันเชลลี่ได้แวะมาหาทอมมี่โดยบอกว่าพ่อกับแม่ของเธอทะเลาะกันทำให้ตัวเองไม่สะดวกใจที่จะอยู่บ้านชายหนุ่มจึงให้เธอปีนบันไดขึ้นมาคุยกันที่ระเบียงก่อนที่หญิงสาวจะระบายเรื่องแฟนหนุ่มให้ฟังโดยบอกว่าตนต้องการปลีกตัวออกจากกลุ่มของวินนี่เนื่องจากไม่อยากมีเอี่ยวกับการกระทำที่ระรานผู้อื่นอีกต่อไป และเชลลี่ก็ยังบอกไปในอีกด้วยว่าตอนนี้เธอกำลังหลงรักชายคนใหม่ที่จิตใจดีและขยันทำมาหากินก่อนบรรจงจูบไปที่ปากของทอมมี่ทำให้ชายหนุ่มถึงกับไปไม่เป็นฝั่งของบิลและเฟรดดี้ที่เห็นแก๊งอันธพาลไวท์สเนกกำลังก่อการโจรกรรมอะไหล่รถยนต์จึงได้วอบอกทอมมี่ให้รีบเก็บภาพเอาไว้เขาเลยปลีกตัวจากจูบอันเร่าร้อนเพื่อไปทำเรื่องที่สำคัญกว่าโดยปีนไปยังดาดฟ้าของอาคารข้างเคียงเพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ขโมยทรัพย์สินเบื้องหน้าเอาไว้ทุกซอกทุกมุมซึ่งก็ได้เห็นทั้งตัวของวินนี่และสมาชิกในทีมอย่างชัดเจนแต่ขณะที่การโจรกรรมสำเร็จและวินนี่ได้ขับรถออกไปแล้วเป็นเวลาเดียวกับที่รถสายตรวจได้ขับสวนมาพอดีก่อนปรีเข้าไปหาพวกของบูเกอร์และโพโดสกีเพื่อสอบถามถึงรถที่ถูกแยกชิ้นส่วนแต่กลับถูกแก๊งอันธพาลปฏิเสธและพวกตนไม่มีส่วนรู้เห็นทอมมี่ที่อยู่บริเวณนั้นจึงเอาภาพหลักฐานมายืนยันว่าพวกเขาได้ก่อเหตุจริงๆส่งผลให้ทั้งหมดถูกลากคอเข้าตารางในทันทีก่อนที่ผองเพื่อนของทอมมี่จะตามมาร่วมแสดงความภาคภูมิใจที่เล่นงานพวกมันคืนได้สำเร็จ ในเวลาต่อมาข่าวนี้ได้รู้ไปถึงหูของสาวมั่นอย่างบิ๊กโมซึ่งเป็นบอสของแก๊งไวท์สเนกจึงได้เรียกวินนี่มาพูดคุยเป็นการส่วนตัวชายหนุ่มรายงานให้ทราบว่ามันเป็นฝีมือของไอ้พวกเด็กแสบละแวกนั้นก่อนขอให้ผู้เป็นนายจ่ายเงินค่าประกันตัวพวกพ้องของเขาแต่อีกฝ่ายบอกว่าตนไม่ใช่ธนาคารของใครและเดินไปลงโทษด้วยการบีบพวงสวรรค์พร้อมกับขู่ว่าถ้าจับตัวพวกมันมาลงโทษไม่ได้รอบหน้าฉันจะเฉือนของรักของห่วงของแกให้ขาดวินอย่างไรก็ตามเพื่อแลกกับข้อเสนอให้วินนี่ไปจัดการทอมมี่บิ๊กโมจึงให้เงินประกันตัวพวกพ้องของเขาให้ออกมาร่วมมือด้วยและทันทีที่สามเกลอนรกอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งแผนการชั่วร้ายจึงได้เริ่มขึ้นในทันทีนั่นก็คือบุกไปจับตัวแก๊งของทอมมี่ขึ้นรถแล้วพากลับไปหาบิ๊กโมเพื่อพิจารณาโทษแต่เธอกลับชื่นชอบในความกล้าหาญของพวกเขาและชักชวนให้มาเข้ากลุ่มไวท์สเน็กด้วยกันซึ่งแน่นอนว่าทอมมี่ไม่เอาด้วยก่อนตวาดใส่ว่าฉันไม่มีวันก่อเรื่องชั่วช้าเฉกเช่นเดียวกับสิ่งที่วินนี่ทำซึ่งผลลัพธ์จากคำพูดพล่อยๆนั้นก็ทำให้ทั้งสามถูกจับมัดและยัดเข้าไปขังไว้ในคุกใต้ดินแต่ทอมมี่ก็ไม่วายคลายเชือกพวกนั้นออกได้และช่วยปลดพันธนาการให้ทุกคนจากนั้นก็แอบขโมยโพยการพนันและหลบหนีออกไปโดยที่สมุนของไวท์สเน็กไล่ตามจับไว้ไม่ทันเมื่อบิ๊กโมรู้ว่าเด็กพวกนั้นกล้ามาล้วงคองูเห่าถึงทีฟางเส้นสุดท้ายจึงขาดสะบันก่อนมอบหมายให้วินนี่ออกไปจับตายพวกมันและชิงโพยพนันกลับคืนมาให้ได้ส่งผลให้ในเวลาต่อมา ขณะทั้งสามกำลังมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจพวกของวินนี่ก็มาดักเจอเข้าเสียก่อนและสาดกระสุนใส่ไม่ยั้งมือจนทำให้กลุ่มของเด็กเนิร์ดเสียชีวิตยกแก๊งและชิงของสำคัญทางธุรกิจกลับไปคืนผู้เป็นนายได้สำเร็จโดยที่ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างตื่นตกใจให้กับร่างโชกเลือดที่นอนกองอยู่บนพื้น หลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญจบลงเชลลี่ที่ยืนโศกเศร้าอยู่กลางหมู่ฝูงชนก็ได้ถูกปลอบโยนจากมิสเตอร์สุมาตราและในเวลาต่อมาร่างของเด็กทั้งสามก็เข้าสู่พิธีศพซึ่งสุมาตราได้เข้าไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตก่อนเดินจากไปได้รู้ดีว่าตัวเองต้องทำอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้จากนั้นเมื่อพิธีศพจบลงและผู้คนแยกย้ายกลับบ้านกันหมดสุมาตราก็ย้อนกลับไปเพียงเพื่อเปิดโลงศพเหล่านั้นพร้อมกับมีดเล่มหนึ่งก่อนจัดการแยกศีรษะออกมาแล้วนำกลับไปโยนลงหม้อต้มที่บ้านที่เต็มไปด้วยสมุนไพรหลายชนิดที่มีส่วนประกอบของเทนนินที่พบได้ในส่วนของเปลือกและแก่นต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ซึ่งถูกสกัดเป็นโปรแอนโทไซยานินมีคุณสมบัติตกตะกอนโปรตีนที่ทำให้หนังสัตว์ไม่เน่าเปื่อยและสุมาตราได้ใช้มนต์ดำท้องถิ่นของตนในการประกอบพิธีเรียกคืนดวงวิญญาณเหล่านั้นให้กลับมาอยู่ในรูปแบบของ Shrunken Head หรือก็คือการย่อศีรษะให้เล็กลง เช้าวันรุ่งขึ้นขณะเชลลี่เดินมนมองอยู่ในเมืองวินนี่ก็เข้ามาพูดคุยกับอดีตแฟนสาวราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยชายหนุ่มเสนอว่าหากเธอกลับมาคบกับเขาเขามั่นใจได้เลยว่าเชลลี่จะได้อยู่กินอย่างสุขสบายเนื่องจากตัวเองกำลังจะกลายเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งในไม่ช้าแต่ก็ดูเหมือนอีกฝ่ายไม่มีท่าทีที่จะเล่นด้วย ฝั่งของสุมาตราที่ออกไปหาวัตถุดิบเพิ่มเติมก็ได้กลับเข้ามาพร้อมกับแมวป่วยตัวหนึ่งก่อนเจอเข้ากับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ออกมาเตือนให้รู้ว่ามีคนร้องเรียนมาเรื่องที่มีกลิ่นเหม็นสาบโชยออกมาจากห้องของเขาและไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามแต่คุณควรต้องรีบกำจัดมันโดยเร็วที่สุดอีกฝ่ายเลยอ้างว่าเขาพาแมวป่วยตัวโปรดออกไปรักษามาและนี่คือที่มาของกลิ่นเหม็นสาบที่คุณพูดถึงซึ่งขอให้อดทนอีกหน่อยเพราะมันใกล้จะหายดีแล้วแต่ทันทีที่กลับขึ้นไปบนห้องเขาก็โยนแมวลงในหม้อต้มทันทีและเคี่ยวมันเป็นหนึ่งในส่วนผสมด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะจากนั้นเมื่อขั้นตอนแรกเสร็จสิ้นและได้หัวที่ย่อขนาดมาแล้วจึงทำให้มันแห้งด้วยหินและทรายร้อนขณะตกแต่งเพื่อคงลักษณะความเป็นมนุษย์เอาไว้ก่อนบริกรรมคาถาวูดูเพื่อเรียกคืนจิตวิญญาณของผู้ล่วงลับส่งผลให้สามหัวนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาในรูปแบบของศีรษะที่หดเล็กลงเท่ากำปั้นโดยทั้งหมดได้รับพลังที่แตกต่างกันทอมมี่มีฤทธิ์ในการปล่อยกระแสไฟฟ้า บิลกลายเป็นแวมไพร์กระหายเลือดส่วนเฟรดดี้มีความสามารถในการคายมีดออกจากปากรวมไปถึงพวกเขาสามารถล่องลอยอยู่ในอากาศราวกับนกที่โบยบินจากนั้นสุมาตราก็ฝึกให้ทั้งสามเข้าใจถึงพลังอย่างถ่องแท้โดยใช้ความกระหายในการแก้แค้นเป็นตัวขับเคลื่อน เมื่อเวลาล่วงเลยไป1 ปีเต็ม บัดนี้วินนี่ได้ขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำระดับสูงแบบเต็มตัวและใช้อำนาจบาตรใหญ่ของตนรีดไถ่ประชาชนในเขตที่ดูแลอยู่เว้นแต่ตัวของมิสเตอร์สุมาตราที่ไม่เคยจ่ายค่าคุ้มครองเลยสักครั้งดังนั้นมันจึงถึงเวลาแล้วที่เขาจะส่งลูกสมุนอย่างบูเกอร์ไปกดดันฝั่งของตัวสุมาตราเองที่ตอนนี้ได้ฝึกเหล่าหัวผีจนจบหลักสูตรแล้วจึงได้มอบหมายภารกิจแลนั่นก็คือให้ทั้งสามออกไปชำระล้างความสกปรกที่คุกคามเมืองนี้โดยที่ทอมมี่บิลและเฟรดดี้ก็หวังใช้พลังใหม่ของตนเพื่อชำระหนี้แค้นและทำให้นิวยอร์กกลายเป็นสถานที่ที่กลับมาขาวสะอาดและสงบสุขอีกครั้งก่อนที่พวกมันจะล่องลอยไปในยามค่ำคืนเพื่อตรวจตาความผิดปกติไปทุกซอกทุกมุมจวบกระทั่งเห็นโจรกระจอกสองตัวที่กำลังใช้ความรุนแรงกดขี่เพศแม่สามหัวมรณะจึงพุ่งตรงไปจัดการในทันทีโดยเฟรดดี้ที่คาบมีดไว้ในปากได้ใช้มันเชือดคอหนึ่งในนั้นส่วนคนที่เหลือถูกบิลงับคอและจบลงด้วยการถูกกระแสไฟฟ้าของทอมมี่ช็อตเข้าเต็มเป่า ต่อมาทอมมี่ได้ลอบเข้าไปหาเชลลี่ขณะที่เธอหลับอยู่ซึ่งทันทีที่เห็นว่าหญิงสาวยังเก็บรูปเขาไว้ดูต่างหน้าก็ทำให้หัวใจของชายหนุ่มแตกสลายในทันทีที่ไม่สามารถอยู่ดูแลเธอได้อย่างที่ฝันไว้ก่อนกลับออกมารวมกับอีกสองหัวที่รออยู่ข้างนอกโดยทอมมี่บอกว่าจริงอย่างที่อาจารย์สุมาตาพูดว่าชีวิตของพวกเราไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วนอกจากการแก้แค้น ฝั่งของสุมาตราถูกโพโดสกี้และบูเกอร์บุกมาเก็บค่าคุ้มครองถึงแผงขายหนังสือแต่แทนที่จะเป็นฝ่ายของเขาที่ถูกขู่กลับเป็นชายชาวเฮติเสียเองที่บอกคู่หูนรกว่ารู้ไหมว่าฉันทำอะไรกับพวกแกได้บ้างซึ่งหากยังตามรังควานอยู่แบบนี้ฉันจะดึงลิ้นพวกแกออกจากปากด้วยมีดและทิ้งมันไว้บนเตาย่างส่วนสมองก็จะถูกนำไปทำเครื่องประดับไว้ดูเล่นและทันทีที่ทั้งคู่เห็นประกายสีเลือดออกจากดวงตาของเขาจึงต้องใส่ตีนมาและโกยแนบออกมาอย่างไม่คิดชีวิตอย่างไรก็ตามสุมาตราได้ส่งกระแสจิตบอกลูกศิษย์ทั้ง3คนว่าตอนนี้ตนได้เจออดีตคนที่ทำลายชีวิตพวกเขาแล้วส่งผลให้โพโดสกี้และบูเกอร์ถูกติดตามไปถึงบ้านซึ่งขณะที่หนึ่งในนั้นกำลังอาบน้ำอย่างสบายอารมณ์หัวผีก็ได้ลอบเร้นเข้ามาและทำการเชือดคออย่างทารุณและเมื่อโพโดสกี้เห็นว่าเพื่อนอยู่ในนั้นนานผิดปกติ ก็ได้เดินเข้าไปตรวจสอบเพียงเพื่อพบว่าบูเกอร์นอนอ้าปากพังงาบอย่างทุกข์ทรมานและได้พ่นมนต์ดำทำให้ผู้ที่บาดเจ็บปางตายลุกขึ้นมาได้ในสภาพซอมบี้และช่วยทอมมี่ในการสังหารเพื่อนของตนจนถึงแก่ความตาย ฝั่งของวินนี่นัดพบเชลลี่อีกครั้งเพื่อขอกลับมาคืนดีก่อนพยายามที่จะแลกจูบกับเธออย่างดูดดื่มแต่อีกฝ่ายที่รู้สึกเอื่อมละอาจึงรีบปลีกตัวออกมาในทันทีและตวาดใส่หน้าว่าต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนแต่สันดานของคุณก็ยังคงเหมือนเดิมจากนั้นวินนี่ก็หอบเอาอารมณ์เสียทั้งหมดมาลงกับสุมาตราถึงหน้าบ้านโดยยื่นคำขาดให้เขาจ่ายค่าคุ้มครองมาเดี๋ยวนี้แต่อีกฝ่ายกลับพูดถึงบาปบุญคุณโทษว่าผลจากสิ่งที่วินนี่ก่อไว้ในไม่ช้ามันจะย้อนกลับมาเล่นงานแกคืนก่อนบอกว่าหากไม่เชื่อก็ลองไปดูที่ตรอกสุถนนดูแล้วกันเนื่องจากตอนนี้เพื่อนของแกสองคนกำลังชดใช้กรรมอยู่ที่นั่นและเมื่อชายหนุ่มมุ่งหน้าไปพิสูจน์แทนที่จะพบเพื่อนของเขาในสภาพปกติกลับเห็นว่าทั้งคู่เปรียบเสมือนศพเดินได้ที่กำลังคุ้ยขยะกินอย่างเพลิดเพลินส่งผลให้วินนี่รีบเพ่นหนีไปด้วยความตกใจฝั่งของเชลลี่กลับไปนอนคิดทบทวนตัวเองที่บ้านว่าทำไมเธอถึงใจง่ายยอมกลับไปพบหน้าวินนี่อีกครั้งทั้งที่ในใจของเธอยังลบทอมมี่ออกไปไม่ได้ส่งผลให้ในเช้าของอีกวันเชลลี่หอบช่อดอกไม้กลับไปเยี่ยมหลุมศพของทอมมี่โดยกล่าวทั้งน้ำตาว่าเธอคิดถึงเขามากแค่ไหนแต่แล้วจู่ๆคนที่เธออยากพบก็ปรากฏตัวออกมาในสภาพที่มีแต่หัวทำให้อีกฝ่ายตกใจและวิ่งหนีในทันทีโดยทอมมี่พยายามอธิบายให้ฟังว่ามิสเตอร์สุมาตราเป็นคนพาเขากลับมาจากความตายและสาธยายเรื่องที่วินนี่กับผองเพื่อนเป็นคนลงมือฆ่าเขาก่อนปล่อยกระแสจิตเพื่อให้เธอย้อนอดีตไปดูให้เห็นกับตาตัวเองซึ่งเผยภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มของทอมมี่ถูกระดมยิงอย่างโหดเหี้ยมรวมไปถึงยังเผยให้รู้ว่ามิสเตอร์สุมาตราคืนชีพพวกเขาได้ด้วยวิธีไหนและเหตุผลเดียวที่ตนกลับมานั่นก็เพื่อสางแค้นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เขาตายดังนั้นเมื่อเชลลี่รู้ความจริงทั้งหมดมันจึงลบความกลัวในใจของเธอจนหมดสิ้นก่อนที่ทอมมี่จะขอกอดคนที่ตนรักเป็นครั้งสุดท้ายทำเอาอีกฝ่ายถึงกับงงว่าไม่มีตัวตนแล้วจะกอดกันได้ยังไงชายหนุ่มจึงแสดงให้เธอเห็นด้วยการมุดเข้าไปในเสื้อและโผล่หน้าออกมาทางยกทรงทำเอาเชลลี่ถึงกับกระเซาไปทั้งตัวก่อนที่หัวนั้นจะล่องลอยออกไปเพื่อทำในสิ่งที่ค้างคาให้สำเร็จ จากนั้นเชลลี่ไปตามทอมมี่ที่บ้านของมิสเตอร์สุมาตราแต่กลับไม่พบเขาอยู่ที่นั่นและก็ทำให้รู้อีกด้วยว่าไม่ได้มีแค่ทอมมี่บิลและเฟรดดี้เท่านั้นที่ถูกทำให้กลายเป็น Shrunken Head เนื่องจากยังมีอีกหลายหัวที่สุมาตราเก็บสะสมไว้ในตู้โดยเขาให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้อ่อนโยนเฉกเช่นมนุษย์ทั่วไปแล้วพวกมันไม่มีน้ำตาไม่มีความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ทั้งสามเคลื่อนไหวได้ในตอนนี้มันก็เกิดจากความแค้นเท่านั้นแต่เชลลี่ปฏิเสธว่าไม่ใช่แม้ว่าร่างกายของทอมมี่จะสูญสิ้นไปแล้วแต่จิตใจของเขาก็ยังคงเป็นทอมมี่ที่แสนดีคนเดิมอย่างไรก็ตามระหว่างพูดคุยกันอยู่นั้นทอมมี่ก็ปรากฏตัวออกมาก่อนกล่าวขอโทษที่ทำให้เธอต้องตกใจที่สวนสาธารณะอีกฝ่ายจึงบอกก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปลักษณ์แบบไหนแต่ฉันก็ไม่เคยรังเกียจคุณเลยก่อนเชื้อเชิญให้ทอมมี่เข้ามาซุกอกเธออีกครั้งซึ่งก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอบอุ่นเป็นอย่างมากแม้จะไม่มีหัวใจแล้วก็ตามสุมาตราที่เห็นเช่นนั้นถึงกับงุนงงเนื่องจากตนไม่เคยพบเจอหัวย่อส่วนอันไหนที่ยังคงความรู้สึกรักเอาไว้ได้ ด้านวินนี่ที่เห็นเพื่อนสองคนกลายเป็นซอมบี้ก็ได้เฝ้าระวังตัวและถือปืนไม่ห่างกายจวบกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตีหนึ่งชายหนุ่มก็ได้พลอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลียแต่แล้วพลันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเอะอะก่อนพบว่าบูเกอร์และโพโดสกีได้บุกรุกเข้ามาเพื่อพยายามทำร้ายเขาทอมมี่จึงกระโจนหนีออกไปทางหน้าต่างและเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในมุมตึกปากก็สวดอ้อนวอนให้พระเจ้าโปรดเมตตาและช่วยเหลือเขาด้วยแต่แล้วกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ร้องขอไม่ได้รับการตอบรับเนื่องจากปรากฏหัวผีของพวกทอมมี่ขึ้นมาแทนโดยที่บิลกล่าวอย่างสุภาพว่ามิสเตอร์สุมาตราต้องการให้เราเอาหัวแกกลับไปต้มในน้ำเดือดก่อนหัวเราะชอบใจกับมุกตลกกันทั่วหน้าด้านของมิสเตอร์สุมาตราก็ได้เตรียมพร้อมที่จะออกไปช่วยทอมมี่ล้างบางแก๊งไวท์สเน็กให้สิ้นซากเชลลี่จึงขอมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ด้วยอีกคนถัดมาในฝั่งของบิ๊กโมที่กำลังมอบของขวัญให้แฟนสาวก็ได้ถูกขัดจังหวะด้วยข่าวร้ายจากปากของวินนี่ที่บอกว่าสหายสองคนของเขาได้ลาโลกนี้ไปแล้วและคืนชีพขึ้นมาเป็นอมนุษย์ที่ไม่ต่างอะไรกับซอมบี้รวมไปถึงยังเล่าไว้ฟังด้วยว่าตนเจอหัวมนุษย์ย่อส่วนที่บินได้จนทำมาผู้ที่ได้ยินถึงกับบอกว่าวินนี่น่าจะเสียสติไปแล้วส่งผลให้ชายหนุ่มหัวเสียที่ไม่มีใครยอมฟังและปรีเข้าไปทำร้ายบิ๊กโมก่อนถูกสมุนของเธอจับกุมตัวและวางพาออกไปรุมกินโต๊ะข้างนอกเป็นเวลาเดียวกับที่มิสเตอร์สุมาตราโผล่หัวเข้ามาและปล่อยฝูงศพที่เคยถูกพวกของทอมมี่ฆ่าตายให้เข้าไปจัดการสังหารหมู่แก๊งนรกส่วนเชลลี่ก็มาพร้อมกับสามหัวเพื่อนซี้แล้วหวังเข้าไปร่วมต่อสู้ด้วยอีกแรงแต่เธอกลับพลาดถูกบิ๊กโมจับเป็นตัวประกันเพื่อเปิดทางให้พวกของตนหนีออกไปขึ้นรถได้สำเร็จแต่แล้วขณะวินนี่ขับหนีด้วยความเร็ว140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พบว่าพวกของสุมาตราไล่จี้ตูดมาติดพ่วงด้วยหัวผีสามตนที่ลอยตามไปอย่างไม่ยอมลดละโดยเฟรดดี้ใช้มีดเข้าไปกรีดล้อจนทำให้รถยางรั่วได้สำเร็จแต่ตัวเองกลับพลาดถูกรถเหยียบจนแบนติดพื้นและบิลที่พยายามพุ่งเข้าไปหวังดูดเลือดบิ๊กโม ก็ถูกอีกฝ่ายยิงสวนจนหัวหายไปครึ่งซีได้ลงเหลือเพียงแค่หัวของทอมมี่ที่โผล่มาขวางอยู่หน้ารถก่อนพุ่งเข้าไปในปากของวินนี่จนทำให้รถเสียการควบคุมและพุ่งชนถังขยะข้างทางจากนั้นมันก็ปล่อยประจุไฟฟ้าใส่ร่างของชายหนุ่มซึ่งส่งผลให้ผู้ถูกกระทำหัวใจล้มเหลวฉับพลันและขาดใจตายในท้ายที่สุดเวลาเดียวกันบิ๊กโมขู่ว่าหากไม่ยอมปล่อยเธอไปเชื่อได้เลยว่าฉันจะลั่นไกใส่หัวของนางเด็กนี่อย่างแม่นยำแต่มิสซี่ที่ไม่ต้องการให้แฟนเธอทำร้ายผู้บริสุทธิ์จึงเข้าไปขัดขวางเอาไว้ทันเปิดช่องให้ทอมมี่ฉวยโอกาสเข้าไปใช้ไฟฟ้าช็อตอีกฝ่ายจนสลบเมือด และเมื่อเรื่องราวทุกอย่างคลี่คลายลงทั้งหมดก็ตระเวนไปเก็บหัวของบิลและเฟรดดี้ก่อนพาร่างของบิ๊กโมและวินนี่กลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของสุมาตราเพื่อเปลี่ยนให้ทั้งคู่กลายเป็นสิ่งที่น่าสยดสยองและทุกข์ทรมานมากกว่ากลุ่มของเด็กเนิร์ดนั่นก็คือใช้ผ้าพันร่างให้กลายเป็นมัมมี่โดยที่สุมาตราได้ใช้ให้สาวเวอร์จินอย่างเชลลีบริกรรมมนต์ดำวูดูเพื่อทำไปทั้งคู่ถูกจองจำอยู่ในร่างที่ปิดประสาทสัมผัสทั้ง5ไปตลอดกาลและในฝั่งของทอมมี่บิลและเฟรดดี้ที่ได้หมดสิ้นความแค้นไปจากจิตใจแล้วส่งผลให้พวกเขาได้รับการปลดปล่อยและไปสู่สุคติท่ามกลางรอยยิ้มแห่งการจากลาของเชลลี่ที่มาส่งคนที่ตัวเองรักเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ พิธีกรรมย่อส่วนหัวมนุษย์มีอยู่จริงบนโลกใบนี้เนื่องจากวัฒนธรรมการล่าศีรษะเกิดขึ้นในหลายภูมิภาคตั้งแต่ยุคโบราณและชนเผ่าที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือจิวาโรซึ่งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของป่าฝนอเมซอนและเป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขามักประกอบพิธีกรรมในการย่อศีรษะมนุษย์ให้เล็กลงโดยกระบวนการทำเริ่มต้นด้วยการเอากะโหลกศีรษะออกจากคอด้วยการเอามีดกรีดที่ด้านหลังใบหูก่อนนำผิวหนังและเนื้อทั้งหมดออกจากกะโหลกเอาเมล็ดสีแดงอุดไว้ในรูจมูกและเย็บริมฝีปากปิดไว้ให้สนิทซึ่งจะถูกยึดไว้ด้วยหมุด3อันจากนั้นกระบวนการต่อไปคือกำจัดไขมันออกจากเนื้อศีรษะแล้วนำลูกบอลมาวางไว้ใต้เนื้อเพื่อรักษารูปทรงก่อนโยนลงไปในหม้อต้มในระดับอุณหภูมิคงที่ตามด้วยการเคี่ยวสมุนไพรหลายชนิดที่มีส่วนผสมของเทนนินลงไปและปิดท้ายด้วยการทำให้ศีรษะเหือดแห้งด้วยหินร้อนและทรายซึ่งต้องทำระหว่างปั้นหรือตกแต่งหัวนั้นเพื่อคงสภาพความเป็นมนุษย์เอาไว้ให้มากที่สุดจากนั้นจึงถูผิวหนังด้วยขี้เถ้าหรือถ่านก็เป็นอันเสร็จสิ้นซึ่งอาจติดลูกปัดตกแต่งไว้ที่ศีรษะได้อีกด้วยและเหตุผลเดียวที่พวกเขาประกอบพิธีกรรมนี้ขึ้นมาก็เพียงเพื่อป้องกันไม่ให้ดวงวิญญาณของศัตรู หลบหนีออกมาเพื่อแก้แค้นพวกเขา และยังเก็บหัวเหล่านั้นไว้เป็นเครื่องยืนยันชัยชนะในการสู้รบ ปัจจุบัน Shrunken Head เป็นสินค้าหายากที่นักสะสมต่างไขว่คว้ามาครอบครองเพื่อตอบสนองรสนิยมส่วนตัว อีกทั้งมันยังกลายเป็นของสะสมยอดฮิตของบรรดาชาวยุโรปที่ชอบสะสมของแปลก อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์ Believe or Not ของโรเบิร์ต ริสเลย์ก็มีการจัดแสดงหัวย่อส่วนนี้ไว้ด้วยเช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Shrunken Heads ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ